ครับนะครับผมมื้อนี้กะนะครับเพิ่นเอามาติดอยู่อูนะครับสี่คันรวดนะครับพี่น้องอันนี้เป็นคันแรกอยู่บอระบือนะครับ แต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายอยู่อูให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเด้อ อันนี้กะเป็นสี่สิบเจ็ดแรงอยู่ที่บอระบือนะครับ สารคามเฮาแหละครับ สี่สิบเจ็ดแรง คันแรกนะครับของเช้านี้นะครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับผมนี่มื้อนี้มื้อหมานนะครับ มื้อนี้ขึ้นจะรถมาหาเครื่องเลยนะครับผม นี่ครับก็คือเป็นงานด่วนนะครับแล้วเสร็จจากนี้ผมก็จะขึ้นไปสารคามนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังการผลิตของเขาผมเพิ่ม เพิ่มลูกน้องเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผมต้องให้มันได้หลายกว่าสามคันไอ้สองคันนะครับต่อมือนะครับ เนี่ย นี่ลูกลูกค้าแล้วเอารถมาจากบอระบือเลยนะครับของเก่าคือเก่าแหละครับพี่น้องเด้อ คันแรกนะครับคันที่สองกำลังติดสามสิบหกแรงแล้วก็ห้าสิบแรงแล้วก็ห้าสิบแรงกำลังไปเอามาอีกย้ำแรงก็เป็นยันมาคันบนอีกนะครับ เป็นหาเครื่องนะครับเด้อมื้อนี้ โอ้ฮ้อนพี่น้องเด้อ ลูกน้องหัวหมุนบัดเลยนะครับมื้อนี้ จนบ่มีหม่องจอดรถนะครับอยู่อู่เฮาเดี๋ยวผมมีถ่ายอยู่อู่ให้พร้อมครับ เนี่ยคลิปเดียวกันนะครับคลิปเดียวกันพอพอดีผมบ่ได้ถ่ายตอนอยู่อู่ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ เลยยาวเลย นะครับสวยๆเลยวันนี้ มื้อนี้นะครับได้ลาบงัวให้ FC เฮานะครับให้ลูกค้าเฮานะครับซื้อพันบาทพุ่นนะครับว่าหั่นนี่ ซื้อลาบงัวมาให้เพิ่นกินนะครับเพราะว่าเพิ่นมาหลายคนนะครับหลายหลายหมู่บ้านพร้อมนะครับมื้อนี้ อันนี้ก็ ติดแบบนี้เลยนะครับแข็งแรงนะครับผมตัวนี้ ถอดออกได้คือเอาปกตินะครับสวยๆเลย <coughs> โอเคเดี๋ยวขึ้นรถนะครับ นี่ครับเดี๋ยวขึ้นนะครับเด้อ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปดนะครับแล้วก็ทีสามสิบหกหาสิบแรงอีกสองยันมาอีกหนึ่งนะครับมื้อนี้ ใครอยากได้เร็วนะครับเอามาเลยนะครับผม ไม่เกิน สองชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับ บ่ต้องเอารถมาจอดเป็นมือเป็นเดือนเป็นปีนะครับจอดแค่บ่บ่กี่ชั่วโมงก็ได้กลับบ้านนะพี่น้องเด้อ แต่ต้องสั่งผมล่วงหน้าก่อนหนึ่งมือนะครับ สั่งจังมื้อนี้ก็ได้นะครับมื้ออื่นออกมาสวยๆก็ได้ หรือว่าออกมาแต่ดึกก็ได้นะครับแล้วแต่ นะครับยามเช้าผมก็ติดตั้งให้แล้วก็จะได้กลับบ้านกันจังซี่นะครับ ให้มันทันใจเลยครับตอนนี้มันสิตกที่นรกเบิดแล้ว
ขาดแล้วมันขาดแล้ว
อ๋อมันคือขาด มันหนัก โอเคพี่น้องเขาไปติดตามบอระบือนะครับ
เบิ่งลูกค้าอยู่เบิ่งอยู่นะครับ
ไปไปไปไอ้ขุดไอ้ไปไปขึ้นรถอยู่คูสานะครับที่เจ็ด อันนี้ก็กำลังเรียบร้อยนะครับติดสติกเกอร์สามสิบหกสีเขียวกระบอกเหลืองนะครับแล้วก็กำลังขึ้นหาสิบแรงนะครับ แล้วก็กำลังเปลวมาอีกอีกคันหนึ่งนะครับหาสิบแรงปุ่นกำลังต่ออยู่เพิ่นพ่นสีอยู่ครับ มื้อนี้ติดสี่คันนะครับผม ติดสี่คันรวดอันนี้บ่แม่นว่าเฮาบ่ไปติดตั้งนอกสถานที่นะครับอันนี้เป็นงานลัดคิวให้ซื้อนะครับ ผู้ใดอยากได้ไว้เอารถมาเลยผมติดให้บ่เกินมื้อนึงได้นะครับ แค่นั้นล่ะ เพราะว่าลูกน้องเฮามีเป็นสิบคนนะครับพี่น้องได้เร็วอยู่ ผู้ใดอยากได้เร็วมาเอาเลยนะครับแต่ผมว่าไปติดให้ถ้าไปติดให้กรณีจะเฮ็ดตามคิวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกระดานนะครับด้วยกระดานสองกระดานแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เขาเป็นงานลัดคิวสี่สี่เครื่องนะครับ แต่ว่าบ่บ่แม่นว่าลัดคิวอันนั้นเด้อครับพี่น้องเด้อ เป็นลัดคิวที่เพิ่นสั่งแล้วประมาณ สามสี่ มื้อนะครับ เดี๋ยวเขากำลังไปเอาอยู่นะ นี่เป็นสามสิบหกนะครับติดสติกเกอร์งามๆให้เลยนะครับตัวนี้ นี่แหละ เอาสีเขียวให้ ใหญ่หน่อยนะครับเด้อตัวนี้ นี่ครับใหญ่หน่อยเราไปเห็นใน นายศนะครับติดสี่สิบเจ็ดแรงสีน้ำเงิน ก็เลยเอาสีเขียวให้เรานะครับรถเราสีน้อยก็นายศอยู่น้อยเดียวนะครับของเพิ่นสี่สิบเจ็ดอันนี้มันสามสิบหกนะครับ อันนี้ของเป็นของหน้าบ้านตะลุกสลายนะครับ อันนี้เราเห็นผู้ใหญ่บ้านบ้านตะลุกสลายติดนะครับแล้วก็เลย น้ำเมาอีกนะครับ นี่ นี่ลูกชิ้นเดินระบบน้ำน้ำมันด้วยนะครับวันนี้ สุดยอดอันนี้เป็นชุดแยกระบบเบิร์ดนะครับเด้อ ตัวนี้ แล้วเซตนี้ก็ สีเป็นหาสิบแรงอีกคันหนึ่งแต่ว่าเป็นสีส้มนะครับเพิ่นเอาสีกับตัวรถนะครับเด้อ นะครับมีลูกค้ามาเอาผ่าพร้อมไปเนาะนี่แหละสวยๆเลยนะครับวันนี้อยู่ที่อู่เรานะครับผม สำหรับ เอฟ ซี บอระบือนะครับอีกบ่เกินสองมือเดี๋ยวขึ้นไปนะครับเด้อบอระบือเชียงยืนแล้วก็นนศิลานะครับสามเครื่องเดี๋ยวขึ้นไปให้บ่เกินสองมือนะครับ กำลังเร่งเครื่องอยู่นะครับมือละสามเครื่องพอละ คิดว่านะ นะครับเร่งเครื่องอยู่ แล้วขึ้นขึ้นไว้ให้เบิดแล้วครับบ่เกินอีกสองมือขึ้นไปนะครับ นะครับเดี๋ยวค่อยจะติดตามเบิ้งนะครับเดี๋ยวรีวิวให้เบิ้งนะครับส่งงานให้ใหญ่น้อยนะครับ
เรียบร้อยนะครับ
บ้าน บ้านใน ดอนชุบช้างนะครับเด้อตัวนี้ สามสิบหกแรงสีเขียวกระบอกเหลือง สวยๆนะครับวันนี้รถเต็มอูเลยนะครับผม ที่ไปทางพี่เตี้ย นั่นละ สูงๆนะครับ อันนั้นก็รอคิวสิติดตั้งวันนี้นะครับกำลังประกอบอยู่ มื้อนี้ไม่ได้ออกนอกสถานที่แล้วพี่น้องติดอยู่อูที่เครื่องหาเครื่องนะครับ นี่แหละสามสิบหกแรงนะครับตัวนี้ก็ติดได้นะครับรถน้อยเขาก็ติดให้ได้นะครับ สีเขียวอันนั้นหาสิบแรงสองคันคันหนึ่งกำลัง เดี๋ยวอีกจักน้อยก็แล้วนะครับคันหนึ่งวันนี้รถเต็มอูนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ปลายไผ่นะครับพุ่นละ รอคิวติดตั้งนะครับเด้อเพราะ อันนี้คือคนในพื้นที่เฮานะครับใกล้ๆบ้านใกล้เรือนเคียงเฮานะครับ ที่ว่าเพิ่นเอารถมาติดนะครับคือเพิ่นขี่ขี่รถขี่รถมาเลยนะครับ ตัวนี้ บ้านใกล้เรือนเคียงเฮานะครับเพิ่นเอารถมาเลยนะครับผม นี่แหละรถเต็มอูเลยนะครับ นี่ก็ใหญ่น้อยนะครับคนลึงกันเพิ่นเห็นสี่สิบเจ็ดแรงของใหญ่ ของไอ้นายศนะครับแล้วก็เลยมาเอาต่ออีกนะครับผม ถ้ามันถ้ามันไกลตัวรถเฮาก็ซุบเข้ามาได้เลยครับเด้อ ตัวนี้ นะครับอูเฮากันนี่ครับเด้ออยู่โคราชนะครับ อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาบ้านดอนกลางนะครับมาได้นะครับเด้อ นี่ใหญ่น้อยนะครับเรา ใหญ่เรา รู้รู้จักกันนะครับเป็นไงถึกใจบ่
ถูกใจถูกใจ
เออต้องถึกใจดิ
แน่นอน บ่ถูกใจจะมาติดกันได้แล้ว
เออ
เออ
ลองเบิ่งเสร็จแล้วเอาไปยกได้ป่ะที่นี่เอาไปจวดได้เอาอีกว่าสติกเกอร์
โอ้ยดีแล้วล่ะเราก็เก็บไป
<laughs> เออ เออเฮ็ดคือกันล่ะเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิดทุกคนนั่นล่ะ ถ้าเพิ่นบ่อยากได้ก็สิบ่ติดหาย <laughs> อันนั้นก็ห้าสิบเดี๋ยวพักกินข้าวมื้อนี้ซื้อเนี่ยมาก้อยสู้อันใหญ่กิน พันหนึ่งครับกินบ่เบิดดอกสู้กันกินเบิดทุกคนอยู่นี่แหละ บ่ระบือก็กลับแล้ว บัดนี้เหลือดอนน้ำสร้างก็กำลังสิกลับ
กำลังจะกลับ
แล้วก็เหลือยังบ้านยังก็
เหลืออีกสอง
เหลืออีกสองบ้านยังก็คือไง ตะลุกสลาย
ดูตลาด
ตะลุกสลายหาทิพแรงแล้วก็บ้านโน้นเต็ง
เออ
ใกล้ๆกันเบิดนะครับนี่ขี่รถมาบ่บ่ไกลกันดอก นะครับเดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งเรื่อยๆนะครับเด้อเดี๋ยวให้มันแล้วครับมื้อนี้คลิปนี้ยาวๆเลยนะครับที่สามนะพี่น้องเด้อก็เรียบร้อยนะครับผม สีน้ำเงินนะครับอันนั้นไปดันเพิ่นถอดคันดันออกนะครับเพื่อไถมันนะครับเด้อ อันนี้เราอยู่บ้านตะลุกสลายนะครับ แล้วอันนี้กับบ้านตะลุกสลายกันแหละแต่ว่าเพิ่นไปได้เมียอยู่บ้านโนนเต็งนะครับ ก็สวยๆนะครับ นี่ สีน้ำเงินอันนั้นสีส้มนะครับกำลังพ่นสีขึ้นอยู่ นะครับ แล้วก็สิเฮ็ดยันมาต่อเลยนะครับ นะครับสวยๆเฮ้ยโอ้รถพ่วงมาแล้วพี่น้องเด้อ สอพาณิชย์ รถหลายครับพี่น้องรถเพิ่นเจียมัน ถามชาถามชา <laughs> โอ้ย เงินหลายวะ นะครับมองนี่เพิ่น มือละบักหลายพ่วงนะครับเพิ่นเอามันออกนะครับช่วงนี้ นี่แหละรถเฮา ข้ามไปหลายจังหวัดได้นะครับตรงนี้อู้เฮา เรือคันหนึ่งครับหาสิบแรงคือกัน นี่แหละเพิ่งเสร็จคันที่สามแล้วก็คันที่สี่แล้ว นะครับมื้อเช้าผมก็ไถมันของของบ้านแล้วฝากมาติดเครื่องยนต์มันให้เพิ่นนะครับมันก็เน่าปูดๆอยู่ มื้อนี้ก็แดดร้อนครับร้อนเนี่ย อ่ะทดสอบทดสอบส่งงานลูกค้าสวยๆนี่ นี่นี่ลากล้อถอยหลังถอยหลัง นี่ครับเกาะดีๆสวยๆเลย เดี๋ยวสิเหลือคันเดียวครับ อ่ะตัวนี้นะครับหูกับเกาะง่ายๆนะครับกดอัตโนมัติพร้อมนะครับเด้อ ตัวนี้ครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด แยกระบบนะครับ ติดตั้งถึงหน้าบ้านพี่น้องนะครับตามตามคิวนะครับเด้อ นะครับคิวเดือนหน้าผู้ใดที่เฝ้าสั่งก็เฝ้าสั่งนะครับเด้อ ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์มุกดาหารอุบลราชธานีนะครับ มีทุกเส้นนะครับตอนนี้ สามจังหวัดแล้วก็โซนทางนี้ก็จะเป็นกำแพงเพชร นครสวรรค์อุทัยธานีบ้านไร่ล้านสากหลายนะครับ ภาคตะวันออกกับสระแก้วฉะเชิงเทราปราจีนนะครับ ยังบ่ฮอดชลบุรีนะครับที่เพิ่นสั่งมาอยู่ทุกมื้อนี้ครับ ถ้าผู้ใดสิฟ้าวสั่งก็ฟ้าวนะครับผมจะเอาไปโซนเดียวกันทีละห้าคันสิบคันขึ้นไปเลยนะครับ มันสิบ่ได้เสียเวลาเสียเที่ยวพี่น้องเขานะครับ นี่แหละ อันนี้ใกล้ๆบ้านนะครับวันนี้พักผ่อน ตัวเชิญเอาเบอร์สิบหกมาให้นะ ลวดลายลวดลายลวดลายไปเบอร์สิบหกดู นะครับสวยๆลายสวยๆงามๆนะครับเด้อถืออกถือใจนะครับเหล็กล้างน้ำทั้งคันนะครับ นี่เป็นงานหลายพวกผมก็บ่มักง่ายนะครับเด้องานหลายก็ตามแต่ว่าเฮาสิบ่ปล่อยมัก มักง่ายเด็ดขาดนะครับงานเฮาต้องออกไปดีนะครับ แม่นเฮ็ดเร็วได้ปานใดก็ต้องเนียบอยู่ตลอดนะครับ เนี่ยครับ งานหน่อยงานหลายเฮาก็เฮ็ด ให้มันดีที่สุดนะครับบ่แม่นว่างานหลายแล้วสิมักง่ายเอางานบ่ได้นะครับบ่แม่นบ่แม่นสิปล่อยผ่านได้ง่ายนะครับ นะครับเบิ่งลายเชื่อมพวกเฮาใส่เหล็กล้างน้ำให้เบิดเลยนะครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งคันที่สี่กันต่อเลยนะครับถอยออกไป นะครับ เหลือมากุญแจว่าบัดที่นี่กลัวมากุญแจ อันนี้รถผมเองนะครับเด้อรถเต่าแก่เองอันนั้นเป็นรถลูกค้านะครับเหมือนเสาเพิ่นจังสิมาเอาเป็นสีเหมือนกับตัวรถนะครับผมตัวนี้สวยๆเลย อันนี้เขากับสีมาเอาคือกันนะครับมือแรง <laughs> อันนี้เพิ่นสีมาเอามือแรงคือกัน ลูกเชน เอามาพี่เอามาพี่เอามาที่อู่เลย เออ ระวังงาเด้อ <laughs> อ้าว หลายคันนะครับมันนี่ มาเอกมาเอก อันนั้นรถลูกค้านี่รถตะของนะครับยกเลย ระวังงาไหมฮัม แบง งาไหมถอยออกไป นะครับสวยๆเลย แอล ห้าสิบ ทั้งสองคันถอยไปอีกถอยไปอีก อันนี้รถสามปีนะครับ สีส้มยกขึ้นอีก ยกเลย ถอยแบงแบงถอยเร็ว แบง <laughs> นะครับซ้ำนี่ก็เลยรถแล้วพี่น้องเด้อ เออแรงขนาดวะ ถอยอีก นะครับ เคนยกหัวมันอเนกประสงค์นะครับผู้ใดสนใจถอยอีกถอยอีก นะครับเอา นะครับสีไหนก็เรียกได้นะครับผม นะครับผู้ใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับนะครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับจัดให้นะครับ รวดเร็วทันใจนะครับนี่ แบบสวยๆแข็งๆกันไปเลยนะครับผม ชุดนี้เป็นชุดแยกระบบนะครับ ยกเลยนะครับ นี่ ยกขึ้นไปเลย นั่นแหละแล้วข้อกับประมาณอันนี้พอท่านได้ยืดออกนะครับ ข้อหนึ่งไม่ได้ยืดข้อหนึ่งยืดนะครับผม อันนี้ก็เป็นลูกค้าใกล้ๆบ้านนะครับอันนี้ขาค้ำของผมมันเป็นขาค้ำรุ่นเก่าแต่ว่าคันนั้นมันเป็นขาค้ำรุ่นใหม่ไปแล้วนะครับผมซึ่งขาค้ำรุ่นนี้บ่มีแล้วนะครับ เนี่ยเป็นขาค้ำรุ่นนั้นแหละครับขาค้ำหนาได้อพี่น้องเด้อ เป็นรุ่นใหม่ไปแล้วนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวลูกค้าเพิ่นมาเอานะครับเด้อผู้ใดสนใจก็สอบถามเขามาได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์อันนี้เป็นรุ่นรุ่นใหม่ของเขานะครับอันนั้นเป็นรุ่นเก่าของเขานะครับเด้อ เป็นรุ่นใหม่เบิดแล้วครับ เอฟ ซี มักสีน้ำเงิน มักสีเขียวมักสีกับตัวรถได้เบิดนะครับผมมื้อนี้สี่คันรวดนะครับพี่น้องสี่คันคันที่ห้ากำลังเอามาแต่ว่าเฮ็ดบ่ไหวแล้วเอาไว้ทำวันหลังนะครับ คันที่ห้าเป็นยันมาได้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเอาไว้มือหลังนะครับ นั่นแหละผู้ใดสนใจนะครับแล้วก็ผมจะเดินสายขึ้นไปนะครับโนนติลาบลบือ นะครับผม เชียงยืนนะครับรอบต่อไปนะครับพี่น้องคอยติดตามเบิ่งผลงานเขาได้นะครับ เขาไปแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม สำหรับทีมงานเขานะครับ ไม่ต้องห่วงว่าผมจะบ่ไปนะครับ ตอนนี้มีแต่คนเร่งๆนะครับผมบางครั้งมันกัด ผมกับเฝ้าเฝ้ากัดเฝ้าได้เท่าเฝ้านะครับมือละสองคันสองคันกลัวมาหาลังมือก็ได้มือละคันกลัวเพราะบางบางครั้งนะ มันกะลูกน้องเก็บตานะครับมันเชื่อมหลาย มีหยุดแน่นะครับเขาก็ต้องหาคนมา support ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่ก็จะบ่ให้พี่น้องเขาได้ได้ซ่ากันดอกครับให้เร็วๆล่ะโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผมสี่คันรวดสี่คันรวดวันนี้วันเดียวนะครับ สวัสดีครับ